นะที่เขานะ นะเอาไปทางพุ่นนะเขาจก
สนิเลย
โยนบีก่อนแล้วตกปลาดุก
ห่านบีก่อนละ
นะ
โอ้ดึงเบ็ดแล้วฮะ หึตัวใหม่ ทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชม มื้อนี้เฮาก็อยู่เฮือนนะกำลังสิออกไปไฮ่ ไปกับแตงโม
สบายดี
นอนเฮือนเมื่อคืนนี่กะนอนอยู่เฮือนกับแตงโมสองคน แล้วก็ชื่อเอื้อนนี่ไปย่างปลา ไปขังปลายันปลาลง เพราะว่าฝนตกแห้งน้ำ เต็มพายแหละ ส่วนมุกกับแม่นอนอยู่ไฮ่พุ่นแหละถานอนถา
กับสนุก
นอนแต่คืนนี่
นอนกับสนุก
อืม ไปแล้วเราออกไปหาเขา เมื่อคืนนี่ก็ได้แมงเมานี่จะเอาไปขัว ได้แมงเมา มันมันมันตอมดอกไฟแล้วก็ มีมะฮุงนำแตงโมจะเอาไปตำ ทางไปหน้านี่ก็มีแต่น้ำเลยและทางยากๆพร้อม กินขนม หมดแล้วว่าขนมนะ
มาละ
มันเป็นทางน้ำไหลใต้ทางตามทาง มันไหลออกมาแต่กลางหน้าเขา ดินข้างเมืองนี้เป็นดินข่อยได้ข้างนี้ โอ้ก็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  นี่ทางนี้เป็นสวนหญ้าดินนะ โอ้ยาวเข้าไปหอนในพุ่นละ อ่าสมุกเอิดใช่ละ เห็นยังนะ วะ เห็นยัง เมื่อมื้อนี้ สวัสดีดู
สบายดี
อ่านสบาย
สบายดีแน่ขนม
<laughs> สบายดีกับตาวันแนมขนมบู
เฮ้ยแม่ตรงนึง
ว่ากินน้ำ
พี่น้ำ
กินน้ำ
จีไว้หอดเทียงเลยหาเทียงกะ <laughs> กัน
มาเบิ่ง
แล้วขึ้นได้หนึ่งก็มีแห้งเอ้า
พี่น้ำ ตักเสียงเองให้
อ่า ห้าเมตร ตะกี้ห้าเมตรหนึ่งก็ไม่แห้ง มาหอดก็กินข้าวเลยแตงโมกะ
อืมค่ะ
จะกินข้าว นี่พอสิกินสม นี่นะสมปลามาบ้านนี่ เราจะเอาลงไปเผาป่ะนี่ คือเขาอยู่หน้ากับเขาตึกปลาฝนตกปลาบืน เผาสมปลากินนะบัดนี้ สมปลาเอามาแต่ปลา
รู้แล้ว
ยัง ส่วนแตงโมมากกินข้าวโลด
เนาะ
หมกปลา
ก็หนังลุกก็ได้
หมกปลากับสมผักเสียน
ลงไปแบบ
ผู้นาได้กินแล้วข้าวนะ
กินละ
น่าได้กินข้าวแล้วน่า อันนี้แตงโมสีขวแมงเมา อยู่หน้านี่คือปลาใต้ไฟ
ใต้เอวมันบ่มี
บ่มี
อือบ่
เด็กแจ้งผู้ใด
จักแหละตัวแรงบ่มี
เออหัวแรงบ่มีเมื่อคืนนี้ ขวแมงเมากินนะมันนี่
แม่งไปเลยนะ
โตงเอาเมื่อคืนนี่ แม่งยังกับขัวเขาหมดนะ อืม ขัวแมงเมากินมานี่ ใส่เกลือแป้งนวดแล้วก็ขัว
ออกมันบ่นั่นนะ
อันนี้ สมปลา คือสิสุกเลยล่ะ อุ้ยอู้อุ้ยห่อนห่อนห่อน
ตู้นั้นยังยังอยู่
สุกแล้ว
ใช่ครับ
ตักบัดนี้ หิวเข่าอยู่นี่จ้ะ โอ้ยสมปลากะ แมงข้ามก็มี
แมงไปเลยนี่แมง
ขัวแมงเมาอันนี้
แมงวะนี่
แสบได้แมงนะได้
แมงอันคือเรียกว่าอยู่น้ำมันนี่
มันก็แมงอยู่หน้ามาละ
มันกับ แมงกับแกมนี่
แมง
แมงบัวแมงกับเกง
แม่นแมงตับเต่า
แม่ได้คือสโนว์ว้าวนะ อ่ะ
แมงกับเกง โอ้สมปลานะ โอ้ยาวเลย โอ้บังข้าวหลาม
มีกินเมาแล้วนะ
นะสมปลาเอามาแต่ป่า
อ่าก่อนเออ คือโอน
อืม
คือโอ
แซ่บบ่หมุก
ส้มปลาห้อยหน้าเด้ เฮ็ดก็ยังลมมึงชุกมันแล้ว
มาแล้วลมพัดแล้วก็กกก็ใกล้นั่นเด็นั่นก็กกอยู่ในโซนกกยาวนั่นเด็แต่กกสั้นๆนั่น
โม่
มาสั้นๆนั่น
เมื่อเราไปอยู่ที่เลยไม่ท้าว่าหาก็ไม่เห็น
เนี่ยมันก็มาเหินเฮาเด้
<laughs> ว่ามันตานว่ามันอ้อนะ ห้อยหน้าปกุลลำได้นะ
ได้ยัง
บึง
อืม
กุดบึง เนี่ยมันอัด อืม กูไปคุดมา ลงหูมัน
แล้วก็เสียหญ้าแล้วเราสิได้เก็บเครื่องเก็บของใส่รถเมื่อแล้วบัดนี้ ตู้ไฟอะนะ ไฟแสงอาทิตย์ เห็นนะแผ่นพลังงานแสงอาทิตย์เราเสียเก็บเมื่อ นะเราเก็บเครื่องเก็บของสิเมื่อแต่ว่าแวะไปให้นะซะก่อนไปย่างปลา ย่างปลาลง
เด้อ
ย่างทรายระบาย
ห่าวกระลง
ลง
บ่ลงนะเจ้านะ
ไก่ต่อกะ
มูลงนะหมู
ส่วนขอยไปก่อนนะกับสมุก ไปถ่าอยู่พู <laughs> แล้วเขาก็ได้กลับมามันได้มาหอดเที่ยงนี่นะบัดนี้ ห่าน สองเท่านี่กินข้าวกับหยัง
กินข้าวเจ้ากับ
แจ่วกับปู
เจ้ากับปูแดง
นอนพี่บ่
บ่หักมาเช้านี่
เออ นอนพี่ว่าหมดแรงซะ
บ่ไม่นอนมื้ออื่น
เออ
มาดู
เส้นแสบเส้นแสบ
มาดูล่ะ
เพิ่นก็กินข้าวแจ่วกับปู
เชื่อแม่เด้ เจ้ากับปูแดง
กินข้าวครบแล้วเจือ
<laughs> นี่นะมันต้นอยู่นี่บ่อยากงามบ่ได้อยู่ข้างนี่ เป็นดินดินแดง ไปเบิ่งน้ำพายก่อน ว่ามันล้นแล้วบ่ เออยังบ่ยังบ่ล้น น้ำท่วมละ น้ำยังบ่เต็มพายได้ สิมาเฮ็ดทรายระบายอยู่นี่แหละเฮ็ดอันนั้นอยู่นี่ กันปลาลง แต่ยังน้ำมูก อืมน้ำท่วมล่ะ น้ำร้ายเลยนะปีนี้ แต่ว่ายังบ่ทันเต็มยังบ่ทันหล่นพาย
เนี่ยมาอีนั่นน่ะ
ค้างนะมันต้นงามเลยเลยแนมไปนี่ สูงเลย นะรถไทยมาตำลัง
เมื่อดำนาแล้วเนาะ
อ้าวมุก มุกเพื่อไปขี่รถไทยอีกล่ะ <laughs> ขี่รถจักรมาหอดแล้วไปขี่รถไทยอีกล่ะ
จะเม็ดเดือบ้า
ใส่เบ็ดปลอมเอาเหยื่อแมงเมา เสียบลายๆโตเลยลางหนึ่ง ขัวแล้วเลยดอกแมงเมานี่กะ ไปยังมุก
เดือเบ็ดบ่นะ
ใส่เบ็ดล่ะ
อืม น้ำนะลึกบ่นี่ ป๊าป๊าจะใส่เบ็ดแล้วป๊าป๊าจะลง
อืมจังหน่อยจังยามเบ็ดจังลง แมงเมานี่ก็กินได้ได้ ฮะกินแมงเมานี่กินบ่ ใช่ปะ ใส่เบ็ดแหละแล้วไปเลาะเบิง มันต้นกันนะอยู่ฝากเบิงนี่ นะมันต้นคางนี่นะปลูกพร้อมกันแต่ว่างาม กับขางงามกว่าขางนะ ปลูกพร้อมกันกับขางนะแต่ว่าขางนี้งามกว่า อยู่นี่หญ้าคือสิบ่เกิดปานใด คือสิบ่ได้มาเสียดอกคำบ่ ดำหน้าแล้วผู้ไปจักสิได้มาเสียคันมันคันมันเกิดกะ หญ้าเลยบักซลี่นะ งามบ่ งามเลยได้แท้นะมันขึ้น ข้างเบื้องนี้บ่อยากงามปานใดมัน ยังบ่งามจำข้างเบื้องนะ เบื้องนะงามมาเลย นะแต่นี่หญ้าเกิดแล้วนี่ ส่วนสมุกลงอาบน้ำแล้ว ปลาดึงแล้วมุก แม่นบ่ปลานะ ฮะ ฮะมันดึงเบ็ดแล้วฮะ หึ มั้งพอแกส่งก่อน ฮะฮะ ถึกแล้วนะ แม่นบอกฮะ
แม่นละ
ปลาแล้วนะ ไปเลยไปเลย โอ้เกี่ยวใหม่ ปดุกปดุกปดุก ถึกแล้วถึกแล้ว
ถือปลาดุกตัวหนึง
อืมเกี่ยวใหม่เลย อ่ะถือไปให้แตงโมปิ่งไป คือมาเทียงเด้อ พอไปยามตัวไหนอีกก่อน มันปักมือได้อย่าไปจับมันได้ ถือปลาดุกตัวหนึ่ง
โอ้ยโป้นี่ถึกแล้วบ่นะ
ถึกละปิ้งเด้อ
ถึกแล้วบ่
อืม
ได้บ่ขนาด
อันนั้นแตงโมกำลังสิตำบักหุ่ง
อ๋อพอดีเลยเด้อนี่
เฮ็ดเพื่อนแบบนี้แบบ หรือว่า
เฮ็ดบ่นะ
เฮ็ดเพื่อน
เฮ็ดขากินได้อยู่แต่บ่เอาบ่อยากกิน เออนี่เนาะ เห็ดปวกนี่มันเกิดแล้วมันบ่มีผู้เอามันมันเน่าเนี่ยฝนห่ำ ปิ้งปลาดุกนะกินกับ ตำบักหุ่งและปลาดุกตัวหนึ่ง จังหน่อยจังลงยามอีก ใส่ปลาไหวอยู่เบ็ดกะ
ยังนะ นี่รู้
เห็ดข่าแซ่บได้ มันจะขึ้นหึ่นเห็ดอันนี้ คันเท่าหนึ่งแหละใส่สมน้ำนะ ที่แซ่บ บ่เผื่ออยู่ป่าได้หลายหลายอยู่ป่าจนขี้ขาดเก็บ เบิ่งตัวนี้ก่อนนะ ยังบ่ร้อนตัวนี้ มีหอยอันนี้ผมได้หอยโกงอันนี้ แสบได้หอยนี่ ถึกแล้วตัวนี้ ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
กูอู้นะกล้องเนี่ยกูมันอยู่ กล้อง อืมมันก้งขึ้นนั่นแหละแบบมันก้งขึ้นแล้วก็คือย่านแบบคือเราสูงเฮาสูงเฮา
ได้แล้วได้แล้วอ่ะปิ้งปิ้งปิ้ง
มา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 
โอ้ปิ้งกินกับตำบักหุ่งเลย
มาหน่อยนี่โอ้ มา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  ปิ้งก็ตำบักหุ่งเลย
นี่นะอันนี้จะเอาลงไปไหวหมองสายระบายจังหน่อยกินข้าวแล้วจังสิได้ลงมาเห็ด นี่นะสิมาเห็ดอยู่นี่ ปึ๊บ พอดีเลยสามเมตรซื้อมานี่ เม็ดหนึ่งสิบห้าพันกีบอันนี้ มาไว้อย่างสายระบาย แล้วสิตอกแป้นนี่ออกแล้วเอาอันนี้อย่าง นะมื้อนี้กินตำบักหุ่ง
อืมไม่ได้ไม่ได้เจอ
กับปิ้งปลาดุก <laughs>
โอ้ยสิยุ่ง
ปิ้งปลาดุกกับไฟหมอดละ
นะ
ผักกับเบอร์บเกาะนี่แหละผักกับจ้ะ
อืม แล้วตำมาหุงมานี่
อืม
ปิ้งปลาสุกแล้วบ่มากินนะ
อ่ะ
หิวข้าวละ
ยายเลยโค้งจม
คือชุมไพ่ห้าง
แล้วก็อันกับกับใบมะกอก
ยายเลยโค้งจม
อืม
เออพ่อนาปิ้งปลานะ
ไปมา
อืม
เกาะ
โอ้ยตำหุงกันหน่อยเดียวหนึ่ง
เกาะเกาะเออมาเกาะ
ไอ้เนี่ย
มา
ทำมามุกกินบ่ข้าวนะ
มาเยอะข้าว
หยอกกันอยู่หันบ่
อิ่มแล้วบ่ชูนะ น่าอาจารย์นะเชื่อพี่ปลาเชื่อกระตุกมันบ่
อืม
ปิ้งปลา
นี่โมนี่แหละ
นี่
น่ะ
อืมปิ้งปลาตำมะหุงมื้อนี้กินอยู่ไห้
อืม จำทั้งพ่อทั้งลูกชู
โอ้แต่ โหโน่เลย
เอาไปทางผู้เขานะที่เขานะ
นี่
นะเอาไปทางผู้เนื้อเขาจก
สนี่เลย
เจ็บบ่นะ
เจ็บบ่ละ
น่าจะเอาที่เขานะไปทางนั้นนะ
หัวตำ อันนี้
อืม
<laughs> มันตำเด้หัวตำ
จริง
โยนบีก่อนแล้วตกปลาดุก
ห่านบีก่อนละ
นะ
นี่
โอ้
อ่ะ
ของแสบซ้ำ
กินมานี่
อืม อ่าที่เธอ
อีพอหมอนช้ำ
แซ่บของแซ่บ
อืม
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 ปลาดุก
เนี่ย
ปัญหาไม่มีหมดหนังเลยหนังพอ
อืม
เข้าทางนี้โหลดอะไรก่อน
อ้าว ข้าวทางนี้มา
งับก็คือ
อืม
ตำนี่เชอ่ะ ตะเบิ้งทงมาพิษได้นี่นะ
เข้าทางมันได้หนังนี่ตัวละ
อืม ยังไม่ลูก
มา เอามา
อีว่าระบังอี
กิน
ได้อยู่
แซ่บกินหลายคน
มามานั่งนี่มา
อืม
ตำมะฮุ่งแตงโมเลยซีมือแตงโมเลยเนาะ
กินข้าวนำกันทุกคน
แซ่บไหม
ตำมะฮุงซาโนตำ
อืม
โมเมนแตงโม
จะหวานหมด
แตงโมหลอกซื่อ
จำน้ำมา
ไม่บังอีแม่จะบังกู
เข้านี่บุแข็งจ้ะ
นะ อืม
แม่นข้าวอันนี้อยู่พี่แม่เขาเย็นนะมาเทินนะ
ไปยังเออ
นี่เรื่องแข็งๆนะ
พ่อพ่อเย็นมันมาเฮิรนใช่
ๆเราจะสร้างเลย
รับแต่สั่งหมอเนี่ย
แล้วไปสร้างเงา
เราไปสั่งเลยแบบ
เดี๋ยวเอ็ดแต่ชมตะวันนะ
มันรับจะสร้าง
รับแต่สั่งมันจะคือเฮ็ดแต่ส้มตะหวาน
อืม
อืม
ขโมยเทเจ้าล่ะ
เนี่ย
อืมอืมทุกมือ
อืม
อืมนั่ง
ตอนในร้านผลลำหง
อืม จะหวานพุ่น ที่มันคือจาง คุณผู้ชมพูด
จมแซ่บ
อืม อืมกูแดงมันยืด
อืม ยังอยู่บ่นะ
อืม
ไข่หมดแล้ว
น้ำเลย
อืม
น้ำ
อืม อันแม่ก็ค่อยกิน
เฮากินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็สิลงไปเฮ็ด หมองหยั่งซ้ายระบายได้กันปลาลง จะหน่อยฝนตกรอบหน้านี่คือสิลดและพายกะ นี่ตำออกแป้นน้ำอย่าน้ำมันบ่ลงอืมมันคาแป้น
แบบนี้
เออ
ดู
ตามแปลนออกแล้วเอาถออันนี้
โอ้เนี่ยดอกมันแล้ว
ดอกแล้วเสียเอาทิมนะ
มาแล้ว
ขุดลักอยู่หันนะเอาลักอันนี้ใส่บัดนี้ อึ๊บ
น่ะ
แต่มอขุดแล้วเอาลักใส่นี่
ฉันปลาก็เดี๋ยวกันเด้อ เดี๋ยวค่อยนี่ก่อน
ขุดคุมฟังลักใส่ ยามมึงดูเบ็ดนะถือบ่ เบ็ดอย่างอันหนึ่งนะ
แรงฝนตกอีก มืดฝนอีก
ม้วนไว้ม้วนไว้เออร้อนแล้วก็ม้วนไว้ เอาไว้ไปใส่แต่ปลา อึ๊บ นี่เห็ดลักมันคักปะนะนี่
เดี๋ยวค้อนอเล็ก
อืม เห็ดยังผู้นี้นะ บ่ผู้น้อยๆนี่เห็ดยังนี่
ดึงแหแล้วบาดนี้
อ่า
พอดึงอันนี้ให้แน่
อืมดึงแหป้ามาแล้ว อืมป้าแล้ว
ขุดอีกลักหนึ่งนะอยู่นี่
สองลัก พักน้ำ เออ มันเล็ก
ทอด อันนี้ก็อยู่ได้แล้วเนาะ
ได้แล้ว
สามเมตรพอดี
น่าเยี่ยมไหม
แต่นี่ได้แล้วเนาะ
อ๋อ
ต่อกันอีกกระตับเลย
มันนี่สองหัวต่อ
เด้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 ทำสิบอกให้เธอ บอกนั่นนั่นมาดูดูมาดูมา
แล้วก็แล้วนะอันนี้เอาเห็ดตอกอันนี้ มีแต่สะดินทมแถวพื้นมันแล้วก็ พอแล้ว แล้วเราก็สิได้เมื่อแล้วบัดนี้ คลิปนี้ก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละ ขอบอกขอบใจที่ติดตามและรับชม คลิปหน้าพบกันใหม่